มาร่วมโมทนาและอุทิศบุญให้กับปู่อือลือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ ถ้ำนาคานะครับผมฟังไม่ผิดครับ ครั้งนี้เราไม่ได้มาขอนะครับ เรามาให้ท่านบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ ตามความเชื่อเลยก็คือปู่ท่านจะกลับสู่วังของท่านนะครับ และปู่บางส่วนก็จะไปเฝ้าพระธาตุนะครับ หลักๆเลยก็คือจะไปเฝ้าพระธาตุพนมนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ มาจนเจ้าหน้าที่เริ่มจำได้หลายคนแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ก่อสร้างในจุดต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่ท่องเที่ยวเบื้องต้นนะครับ พอเดินขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับถ้ำปู่เต่าก่อนนะครับ เป็นอุโมงค์เล็กๆนะครับ ให้เรากราบขอพรให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็หงอนพญานาคนะครับผม แล้วก็จะมีเศียรปู่บริวารต่างๆนะครับ ก่อนที่จะถึงในจุดไฮไลท์ต่างๆนะครับ เดินมาสักพักเราก็จะเจอกับ เขาเรียกว่าเขาเห็ดครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเศียรหนุมานนะครับ แล้วก็บันไดแดงในตำนานครับผม สมัยก่อนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องโหนมาเลยนะครับ ต้องโหนกันมาเลย แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีบันไดเพิ่มความสะดวกให้เรามากขึ้นนะครับ แต่ว่าพอมีบันไดเนี่ยมันก็จะทำให้ ขาเราเนี่ยปวดมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็เตรียมความฟิตนิดนึงนะครับ เตรียมรองเท้าที่มันสามารถ support นะครับกับสถานที่ที่เราจะไปแนะนำให้สวมผ้าใบนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็แนะนำให้พกเสื้อกันฝนมาด้วยนะครับผม แล้วก็ปฏิบัติตามกฎที่ทางเจ้าที่นะครับ แล้วก็แม้แต่ไกด์เนี่ยแนะนำเรานะครับ ไกด์ก็ทุกๆท่านก็น่ารักนะครับ มีทั้งไกด์ที่จองแล้วก็ไกด์ที่เรา มาเอาหน้างานก็ได้นะครับ มาถึงท้องพระคลังแล้วครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ คือปู่พญานาคนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่อง เมืองลับแลครับ รอบนี้มาถ่าย มีลุงสีเขียวให้เราได้เห็นนะครับ แล้วก็ถ้ำหลวงปู่สินนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นดวงตาพญานาค ตรงจุดนี้เนี่ยหลายท่านถามว่าอยู่ตรงไหน เขาเรียกว่าอยู่ตรงจุดจอดฮอนะครับ ขึ้นมาจากถ้ำหลวงปู่สินอยู่ขวามือนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นเจดีย์หลวงปู่เสานะครับผม แล้วก็จะติดกับผาใจขาดนะครับ ก็ตรงนี้จะมีรั้วกั้นอยู่นิดนึงนะครับ บรรยากาศข้างล่างนี่สวยงามมากๆเลยครับ มองไปนี่เห็นเกือบครบของบึงโขงหลงเลยนะครับผม ตรงจุดไหนที่เขาห้ามไปก็ไม่ต้องไปนะครับ ทำตามกฎนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เซลฟี่สักนิดนึง กราบพระขอพรแล้วเราก็สุขกายสบายใจนะครับ แล้วตรงนี้เรียกว่ามาทีไรตะคริวกินขาทุกรอบครับ บันไดร้อยสี่สิบเอ็ดขั้นนะครับ โดยประมาณนะครับ ขึ้นทีไรนี้ตะคริวกินทุกทีครับ แต่ก็ต้องขึ้นนะครับ เพราะจะต้องขึ้นมา สักการะเจดีย์หลวงปู่วังนะครับ นำบุญนำพรมาถวายให้ท่านร่วมโมทนาบุญนะครับ แล้วเดินมาสักครู่นึงเราก็จะเข้าจุดไฮไลท์ของเราจะผ่านถ้ำหลวงปู่วังก่อนนะครับ พอผ่านถ้ำหลวงปู่วังเสร็จเราก็จะไปถึงเศียรที่หนึ่ง เลยเศียรที่หนึ่งมาก็จะเจอเศียรบริวารต่างๆของปู่นะครับ ส่วนช่วงขาลงนะครับ เนื่องด้วยตอนนี้มีทำสะพานหรือบันไดนะครับ แยกออกมาจากทางขึ้นนะครับ เพื่อระบายนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีจุดพักต่างๆนะครับ ช่วงขาลงนี่ขาเราจะสั่นกันทุกคนครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับ มาเอาบุญแล้วเราก็ทำจิตใจให้มันมีความสุขนะครับ แล้วขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีความสุขทุกๆคนครับ